5 อาการฉุกเฉินวิกฤตค่ะ เป็นภัยต่อชีวิตต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลหรือตามรถ 1669 ค่ะ ช่วงนี้ใกล้ช่วงเทศกาลแล้วนะคะ บางครั้งการที่เราไปในที่ชุมชน เจอคนมากมายอาจจะไปเจอคนที่มีอาการวิกฤตที่เราจะต้องรีบพาส่งโรงพยาบาลมีอาการอะไรบ้างนะคะ เรามาเรียนรู้กันค่ะ ที่หนึ่งเลยค่ะหมดสติไม่รู้สึกตัวไม่หายใจ อันนี้แน่นอนมากเลยต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลนะคะสองค่ะหายใจเร็ว หอบเหนื่อยรุนแรงค่ะ หายใจติดติดขัดขัดๆนะคะ และมีเสียงดังเวลาหายใจด้วยค่ะ และ 3 ค่ะมีอาการเจ็บหน้าอกเฉียบพลันแล้วก็เจ็บอย่างรุนแรงค่ะ 4 ค่ะ ซึมลงเหงื่อแตกตัวเย็นเรียกจะเริ่มไม่รู้สึกตัว หรือมีอาการชักร่วมด้วย 5 ค่ะ มีอาการแขนขาอ่อนแรงครึ่งซีก พูดไม่ชัดแบบปัจจุบันทันด่วนเลยค่ะ หรือมีอาการอื่น ๆ ที่มีผลต่อการหายใจระบบไหลเวียนเลือดและ